ค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับการรับรองการทำงานในประเทศญี่ปุ่นนะคะ มาเริ่มกันที่คำศัพท์แรกก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะคำศัพท์แรกก็คือคำว่าคุณสมบัตินะคะคำว่าคุณสมบัติในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เรียกว่าชิคากุ อีกครั้งนะคะ ชิคากุ แปลว่าคุณสมบัติค่ะ คำที่สองนะคะคำว่ารับรอง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโชนิน โชนินนะคะ แปลว่ารับรองค่ะ ถัดมานะคะคำว่าฝึกงานนะคะ ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า เคนชู เคนชู แปลว่าฝึกงานค่ะ ต่อมาคำว่าเทคนิคนะคะ ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า กิจุสึ กิจุสึ แปลว่าเทคนิคค่ะ ต่อมานะคะคำว่าบริษัทแม่นะคะ หรือว่าสาขาแม่นะคะ เราจะใช้คำว่าฮอนชะ ฮอนชะ แปลว่าบริษัทแม่หรือว่าสาขาแม่ค่ะ ถัดมานะคะคำว่าสัญชาติค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า โคคุเซกิ โคคุเซกิ แปลว่าสัญชาติค่ะ ถัดมานะคะคำว่ากลับประเทศนะคะ อันนี้จะหมายถึงการกลับประเทศที่เป็นประเทศแม่ของตัวเองนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะใช้คำว่าคิโคคุ คิโคคุ แปลว่าการกลับประเทศค่ะ ถัดมานะคะคำว่ากฎนะคะ หรือว่าข้อบังคับนะคะ ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าคิโซคุ คิโซคุ แปลว่ากฎหรือว่าข้อบังคับค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อเราเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วนะคะ การสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีคำศัพท์เฉพาะนะคะ ที่เรียกว่า นิฮงโกโนเรียกุชิเกง นิฮงโกโนเรียกุชิเกง แปลว่าการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นค่ะ ถัดมานะคะคำว่าบทสนทนา ภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่าไควะ ไควะ แปลว่าบทสนทนา ทีนี้ถ้าเราอยากจะลงรายละเอียดนะคะว่าเป็นบทสนทนาในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะใช้คำว่านิจิโจไควะ นิจิโจไควะ แปลว่าบทสนทนาในชีวิตประจำวัน ถัดมานะคะ การออกเสียงหรือว่าการเปล่งเสียงออกมานะคะ สำเนียงก็จะใช้คำว่า ฮัตสึอง ฮัตสึอง แปลว่าการออกเสียงค่ะ สุดท้ายนะคะคำว่าเรียงความ ในภาษาญี่ปุ่นใช้คำว่า ซักคุบุง ซักคุบุง แปลว่าเรียงความค่ะ